Can't you? Can you? Can you? Can you? Remember? Can you? Can you remember? Can you remember? Can you believe? Can you
วิธีการปรับความสว่างนะครับ ก็แตะบริเวณนี้ตรงนี้นะ สันเครื่องเนี่ยฮะ เพราะว่าผมจะเชื่อมทองแดงไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆมืด นี่มืดแล้ว แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นชัดนักนะครับ แต่ไม่เป็นไร แตะบริเวณนี้ไว้นะ อันนี้เป็นปรับพาเลตก็คือสีนะครับ แตะตรงช่องอินฟราเรดเลยครับ เห็นไหม เปลี่ยนสีแล้ว แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเกมของ Game Boy Color เราก็ไม่ต้องปรับเพื่อเปลี่ยนพาเลตนะ ก็จะปรับเฉพาะเราเล่นเกมของ Game Boy ขาวดำนั่นเองครับผม ประมาณนี้
Oh, can you believe I am for real? Can you?